ฮัลโหล what's up เนี่ย วันนี้ก็อยู่กับผมพี่สน player เด็กก็ดูได้ ผู้ใหญ่ก็ดูดี วันนี้ก็อยู่กับผมในแบบ sword burst สาม นะครับทุกคน เอ่อ วันนี้ก็มา เออไม่ใช่ดิมันก็อัปเดตได้ประมาณ สาม วันแล้วนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมแค่เลเวล สิบ นะครับทุกคน ทำไงดีฮะ ถึงจะเลเวลตามคนอื่นทันนะครับทุกคน ก็ผมจะมาเอ่อ ใน ไอ ดี นี้ก่อนนะครับทุกคนก็จะมาบอกการอัปเดต สาม ของ map sword burst สาม นะครับทุกคน ก็มาดูได้ที่เอ่อสัตว์ขี่กันก่อนเลยนะครับทุกคน อืม สัตว์ขี่ก็จะมีนี่ครับเป็นค้างคาวนะครับทุกคนค้างคาวชิวอะไรอ่ะ มันแปลว่าอะไรสักอย่างฮะแต่ว่าดูแล้วน่าจะเป็นน้ำแข็งนะก็ไม่รู้เหมือนกันฮะก็เดามั่วๆฮะแล้วก็สองก็เอ่อ เนี่ยวะตัวที่สอง นี่ฮะ สนาวสนาว คิซุนอะไรเนี่ย น่าจะแปลว่าจิ้งจอกหิมะนะครับทุกคนถ้าเออเดาไม่ผิดนะ <laughs> อันนี้ก็คือแมมมอสฮะช้าง ช้างเอ่อช้างโคแปลว่าหนาวเย็นฮะ ก็แปลว่าช้างช้างเย็น <laughs> แมมมอสหนาวอ่ะ น่าจะแปลว่าอะไรสักอย่างฮะ แล้วก็ตัวที่ เอ่อตัวที่สี่นะครับตัว เมื่อกี้เห็นแวบๆคือตัวนี้นะฮะ เอ่อตัวนี้ตัวนี้เออเนี้ย polar bear ฮะ ก็เป็นหมีน้ำแข็งอะไรน่าจะเป็นไปได้ฮะก็ เหมือนจะเป็นหิมะหิมะทุกตัวเลยฮะ นะฮะตัวนี้ก็เป็นออกสีฟ้าฟ้าตัวนี้ก็ออกสีฟ้าฟ้าฮะรูปร่างน่าจะเป็นเกี่ยวกับ หิมะนะฮะ แล้วก็เออนี่ฮะ ตัวที่ห้าของเรานะครับโอ้โหโคตรเท่ฮะก็คือแมงป่องหยกน้ำแข็งนะฮะ เออ แมงป่องเหมันฮะ ถ้าภาษาไทยในแบบว่าพวก แฟนตาซีฮะก็เขาจะเรียกว่า แมงป่องเหมันฮะ แล้วก็เอ่อตัวสุดท้ายของเราก็คือตัวไหนวะหมดจังวะ นะฮะนะฮะตัวน่ารักของเราก็คือตัวกระต่ายนะครับ ตัวกระต่ายตัวสุดท้ายนะครับตัว แต่ระดับเอ่อระดับ สีเขียวฮะกรอบสีเขียวน่าจะแปลว่าไม่ธรรมดาอันอันคอม อันคอนนะฮะทุกคน อันนี้ก็ระดับ epic แมงป่อง อืมก็สัตว์ขี่ก็มีเท่านี้นะทุกคน ส่วนเอ่อทำยังไงนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะ แปลงร่างให้ผมเลเวลสี่สิบกว่าฮะเพื่อที่จะตาม คนอื่นทันนะครับทุกคนก็ เต็มตัว เลเวลสี่สิบ หก ก็ตอนนี้ก็อยู่กับใน ไอ ดี หลักของผมนะครับทุกคนก็ตอนนี้ผมเลเวลสี่สิบหกก็มีของครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเลเวลสี่สิบห้านะครับระดับเอ่อ Legend นะครับ ครับทุกคนก็มีการอัปเดตเอ่อส่วนอาวุธมานะครับเป็นเคียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเคียวระดับเอ่อระดับ uncon นะทุกคนเพราะว่าเอ่อระดับ Legend นี่ขนาด uncon ก็ยังเลเวลเอ้ย ไอ้ไม่ใช่ damage ต้องเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับทุกคน เออเพราะเพราะว่ามันเอ่อเลเวลสี่สิบสามเลยนะ นะครับทุกคนก็จะมา รีวิวเคียวนะฮะแต่ว่า รีวิว skill นะฮะไม่ได้รีวิวเคียวนะเพราะว่าเอ่อเคียวผมเลเวลแค่ uncon นะฮะทุกคนระดับ uncon damage ไม่แรงเท่ากับอินะ ก็เคียวนะฮะ ก็จะมีทั้งหมด ตรงนี้ฮะ ไออาวุธของเคียวโดยเฉพาะนะทุกคน ก็จะมีตัวตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ทอร์นาโดโดลัชนะครับทุกคนแล้วก็ อะไรไซเดอะโทรแปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าดีมากครับตัวนี้ เป็น skill combo ได้นะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธี combo นะครับทุกคนก็ เดี๋ยวผมจะรีวิวไอ้ skill ไอ้เจ้าตัวตัวนี้ก่อนฮะ นี่ครับเป็นการเอ่อโยน ขึ้นเคียวไปด้านหน้านะครับ วิ่งกลับมาฮะเหมือนบูมแมลงครับเห็นไหมฮะ โยนเคียวไปฮะเหวี่ยงเคียวไปแล้วนะ ไม่ไกลด้วยนะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะ โยนอีกครั้งฮะ นี่โอ้โห เป็นไงเป็นไง ส่วนตัวเอ่อ skill ที่สองนะครับ ก็ตัวนี้นะฮะ เป็นการพุ่งไปข้างหน้า โอ้โหโคตรเท่โคตรเท่ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบนี้ฮะแต่ว่าเอ่อเคลื่อนที่ตามเมาส์เราเมาส์หมุนเลยนะครับ แล้วก็ combo นะครับก็ผมไม่เคยบอก ใครเลยนะก็จะมาบอกในช่องนี้แหละเออ combo พร้อมกันนะครับก็คือกดเออแล้วแต่เราจะ วาง skill ไว้ตัวไหนฮะเราก็กดตาม skill สอน skill ได้นะฮะก็ผมจะใช้ skill เอ่อตัวนี้ฮะไอตัวที่มันชื่อว่าอะไร <laughs> ผมก็จำไม่ได้ฮะที่มันโยนไปด้านหน้าเป็นมุมแรงฮะแล้วก็ไอ้คลื่นดาบสีม่วงตรงนี้นะครับทุกคนก็จะกดพร้อมกันเลยฮะ เฮ้ย เดี๋ยวจะเอาใหม่เอาใหม่นะทุกคน ก็ให้ดู damage นะขนาดเคียวธรรมดานะทุกคน ดูนะ อ๋อ แรงอยู่ด้วย เดี๋ยวใหม่ตอนนี้เซิร์ฟ lag นะฮะ มันต้องเอ่อโยนไกลๆนะครับถึงจะทำ damage แรงนะ ทำไมเอาไหม หนึ่งสองเอ้ามันเข้ามาใกล้ๆนี่ฮะเออมันต้องตีใกล้ๆนะทุกคน ต้องวิ่งไปหามันใกล้ๆฮะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะทำ damage ยิ่งเรายิ่งใกล้ฮะเนี่ยฮะตัว E เอตัว skill ใหม่ของเคียวฮะ ตัวที่มันเป็นแมลง ก็มีเท่านี้ครับ skill เคียว ดูโอ้ อืมประมาณนี้ ครับทุกคนก็เอ่อวันนี้ผมก็มาบอกการเออมันไม่ใช่อัปเดตสามนะมันคือเขาเรียกว่าอะไรวะอัปเดตชั้นสามนะครับโลกโลกสามไหมใช่ไหมเขาเรียกว่าโลกสามหรือว่าชั้นสามนะครับทุกคนก็ ถ้าผมพูดผิดก็ขอไปนะครับทุกคนก็มีเท่านี้ทุกคนก็มาเอ่อมาบอกแค่ มีสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นแล้วก็มีเอ่ออะไร เพิ่มของชั้นใหม่นะฮะโลกใหม่แล้วก็ รีวิวเคียวแล้วก็ combo ของเคียวนะครับก็ คือตัว ที่เราตั้งค่าไว้นะครับตัว skill นี้นะพร้อมกัน เห็นไหม damage แรงไหมทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยฮะเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับ